สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เคยหรือไม่ที่ท่านหยุดคิด และตั้งคำถามกับสิ่งที่เรียกว่าตัวตนของเราเอง เราต่างคุ้นเคยกับคำว่า ตัวฉัน หรือของฉัน มาตั้งแต่จำความได้ เราเชื่อว่าร่างกายนี้คือฉัน ความคิดความรู้สึกนี้ก็เป็นฉัน ความทรงจำและประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดก็เป็นของฉัน เราทุ่มเทชีวิตเพื่อสร้างและปกป้องตัวตนที่เรารัก แต่ในห้วงลึกของจิตใจ ท่านเคยรู้สึกหรือไม่ว่าคำจำกัดความของตัวตนที่เรายึดถืออยู่นั้น ช่างเปราะบางและคลุมเครือเหลือเกิน เมื่อร่างกายนี้เจ็บป่วยหรือแก่ชราลง ความคิดความรู้สึกก็แปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ความทรงจำที่เคยชัดเจนก็เลือนลางหายไป แล้วตัวตนที่แท้จริงของเราอยู่ที่ไหนกันแน่ หากเราถอดถอนส่วนประกอบทั้งหมดออกทีละส่วน จะเหลือสิ่งใดอยู่เบื้องหลัง นี่คือปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งชีวิตของมนุษย์ และเป็นคำถามที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบคำตอบเมื่อกว่า 2,500 ปีมาแล้ว คำตอบที่ว่านั้นไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด แต่กลับซ่อนอยู่ในหลักการพื้นฐานที่เรียบง่ายและเป็นสากล นั่นคือหลักขันธ์ห้า ในวันนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางเพื่อไขปริศนาแห่งตัวตน ด้วยการทำความเข้าใจในหลักการของขันธ์ห้าที่พระพุทธศาสนาได้ชี้ไว้ ขันธ์ห้าไม่ใช่หลักธรรมที่ยากเกินจะเข้าถึง แต่เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่จะช่วยให้เราแยกแยะ และมองเห็นความจริงว่าสิ่งที่เรายึดมั่นว่าเป็นตัวตนนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงการรวมตัวกันชั่วคราวของส่วนประกอบ 5 ประการเท่านั้น การทำความเข้าใจในขันธ์ห้าจึงมิใช่เพียงการเรียนรู้ศัพท์ทางศาสนา แต่หากเป็นการเปิดประตูสู่การมองเห็นความจริงของชีวิต เป็นจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ และเป็นหนทางที่นำเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง เพราะเมื่อเราเข้าใจว่าสิ่งใดไม่ใช่ตัวตนที่ถาวร เราก็จะสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นได้ ซึ่งนั่นคือหัวใจสำคัญของการพ้นทุกข์ในพระพุทธศาสนา ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางไปกับเรา เพื่อค้นพบคำตอบที่ว่าตัวตนแท้จริงคืออะไร และชีวิตที่ปราศจากความยึดมั่นนั้นเป็นเช่นไร
ขันธ์ 5 การแยกส่วนประกอบของตัวตน ตอนนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงขันธ์ 5 หรือกองแห่งองค์ประกอบ 5 ประการที่รวมกันขึ้นเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิต และตัวตนของเราเอง ทุกท่านลองจินตนาการถึงตัวตนของเรา เป็นเสมือนบ้านหนึ่งหลัง ที่สร้างขึ้นจากวัสดุ 5 ประเภท หากเราเข้าใจวัสดุแต่ละชนิดอย่างถ่องแท้ เราก็จะเข้าใจธรรมชาติของบ้านหลังนี้อย่างแท้จริง 1. รูปขันธ์ร่างกายที่จับต้องได้ ขันธ์ข้อแรกคือ รูปขันธ์ซึ่งหมายถึงส่วนที่เป็นรูปธรรม สามารถจับต้องได้ และเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา รูปขันธ์คือร่างกายของเรานับตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า รวมถึงรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสที่เราสามารถรับรู้ได้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ลองสังเกตดูนะครับ ร่างกายของเราไม่เคยหยุดนิ่ง มันเติบโตขึ้น แก่ลง เจ็บป่วย และเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แม้เซลล์ในร่างกายจะตายไป และเกิดใหม่ทุกวัน แต่เราก็ยังยึดมั่นว่าร่างกายนี้คือ ตัวฉัน อย่างแยกไม่ออก การยึดมั่นในรูปขันธ์นี่เองที่ทำให้เราทุกข์เมื่อร่างกายเจ็บป่วยหรือเสื่อมโทรมลง เวทนาขันธ์ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ขันธ์ข้อที่2คือ เวทนาขันธ์ หมายถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น เมื่อภาษาต่างๆ กระทบกับประสาทสัมผัสของเรา เวทนามี3ประเภทได้แก่ สุขเวทนา คือความรู้สึกสุขสบาย ทุกขเวทนา คือความรู้สึกเจ็บปวดหรือไม่สบายกายสบายใจ และอทุกขมสุขเวทนา คือความรู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ ลองสังเกตดูนะครับ ในแต่ละวัน เราล้วนอยู่ภายใต้การครอบงำของเวทนาเหล่านี้ เราแสวงหาความสุข และพยายามหลีกหนีความทุกข์ การยึดมั่นว่าความสุขนี้เป็นของฉัน และความทุกข์นี้ก็เป็นฉัน ทำให้เราวนเวียนอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ไม่รู้จบ
ขันธ์ 5 การแยกส่วนประกอบของตัวตน ตอนนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงขันธ์ 5 หรือกองแห่งองค์ประกอบ 5 ประการ ที่รวมกันขึ้นเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า ชีวิตและตัวตนของเราเอง ทุกท่านลองจินตนาการถึงตัวตนของเรา เป็นเสมือนบ้านหนึ่งหลัง ที่สร้างขึ้นจากวัสดุ 5 ประเภท หากเราเข้าใจวัสดุแต่ละชนิดอย่างถ่องแท้ เราก็จะเข้าใจธรรมชาติของบ้านหลังนี้อย่างแท้จริง 1. รูปขันธ์ ร่างกายที่จับต้องได้ ขันธ์ข้อแรกคือรูปขันธ์ ซึ่งหมายถึงส่วนที่เป็นรูปธรรม สามารถจับต้องได้ และเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา รูปขันธ์คือร่างกายของเรา นับตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า รวมถึงรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสที่เราสามารถรับรู้ได้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ลองสังเกตดูนะครับ ร่างกายของเราไม่เคยหยุดนิ่ง มันเติบโตขึ้น แก่ลง เจ็บป่วย และเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แม้เซลล์ในร่างกายจะตายไป และเกิดใหม่ทุกวัน แต่เราก็ยังยึดมั่นว่าร่างกายนี้คือตัวฉันอย่างแยกไม่ออก การยึดมั่นในรูปขันธ์นี้เอง ที่ทำให้เราทุกข์เมื่อร่างกายเจ็บป่วยหรือเสื่อมโทรมลง 2. เวทนาขันธ์ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ขันธ์ข้อที่ 2 คือ เวทนาขันธ์ หมายถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น เมื่อผัสสะต่างๆ กระทบกับประสาทสัมผัสของเรา เวทนามี 3 ประเภท ได้แก่ สุขเวทนา คือความรู้สึกสุขสบาย ทุกขเวทนา คือความรู้สึกเจ็บป่วย หรือไม่สบายกายสบายใจ และอทุกขมสุขเวทนา คือความรู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ ลองสังเกตดูว่าในแต่ละวัน เราล้วนอยู่ภายใต้การครอบงำของเวทนาเหล่านี้ เราแสวงหาความสุข และพยายามหลีกหนีความทุกข์ การยึดมั่นว่าความสุขนี้เป็นของฉัน และความทุกข์นี้ก็เป็นฉันทำให้เราวนเวียนอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ไม่รู้จบ 3. สัญญาขันธ์ ความจำที่ปั่นแต่งโลกของเรา ขันธ์ข้อที่ 3 คือ สัญญาขันธ์ หมายถึงความจำได้หมายรู้ หรือการที่เราสามารถกำหนดชื่อและลักษณะของสิ่งต่างๆ ได้ เช่นเราจำได้ว่า นี่คือโต๊ะ นั่นคือต้นไม้ หรือจำได้ว่าคนนี้ชื่อคุณแม่ สัญญาขันธ์เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราสร้างความหมายให้กับสิ่งต่างๆ รอบตัว ลองจินตนาการดูว่า หากเราไม่มีความจำเราจะรู้จักโลกได้อย่างไร แต่สิ่งที่เราจำได้ก็เพียงเป็นภาพและข้อมูลที่เก็บไว้ชั่วคราว การยึดมั่นในความจำว่ามันเป็นความจริงแท้และถาวร ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรายึดติดกับอดีต และทุกข์กับความทรงจำที่ไม่น่าพึงพอใจ 4. สังขารขันธ์ การปรุงแต่งที่สร้างโลกแห่งความคิด ขันธ์ข้อที่ 4 คือ สังขารขันธ์ ซึ่งเป็นส่วนที่ซับซ้อนที่สุด หมายถึงการปรุงแต่งทางความคิด และเจตนาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา สังขารคือแรงผลักดันที่ทำให้เราคิดดี คิดร้าย รัก โลภ โกรธ หลง การกระทำของเราทั้งหมดล้วนมาจากสังขารขันธ์ที่ปรุงแต่งขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราเห็นดอกไม้ เกิดความรู้สึกสุข และจำได้ว่าดอกไม้นี้สวย สังขารขันธ์ก็จะปรุงแต่งให้เราอยากได้ดอกไม้นั้นมาเป็นเจ้าของ หรืออยากถ่ายรูปเก็บไว้ สังขารขันธ์จึงเป็นตัวการที่สร้างกรรม และกำหนดทิศทางชีวิตของเรา 5. วิญญาณขันธ์ การรับรู้ที่เกิดขึ้นชั่วขณะจิต เมื่อผัสสะมากระทบกับอายตนะทั้ง 6 ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ วิญญาณทำหน้าที่เพียงรับรู้ว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นเท่านั้น เช่น วิญญาณทางตาทำหน้าที่เพียงรับรู้ว่ามีสีและรูปร่าง วิญญาณทางหูรับรู้ว่ามีเสียง วิญญาณขันธ์ไม่ได้ปรุงแต่ง หรือตัดสินว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดีนะครับ แต่เป็นเพียงการรับรู้ที่เกิดขึ้น และดับไปอย่างรวดเร็วต่อเนื่องกัน เมื่อเราแยกส่วนประกอบทั้งหมดออกมาเช่นนี้ เราจะเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเลยใน5ขันธ์นี้ที่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป ทุกส่วนล้วนเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยงแท้ เป็นทุกขัง คือเป็นสภาพที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง การเข้าใจว่าตัวตนของเราเป็นเพียงการรวมตัวกันชั่วคราวของ5ขันธ์นี้เท่านั้น จึงเป็นการก้าวข้ามความเข้าใจแบบเดิม และเป็นการเปิดประตูสู่การมองเห็นความจริงว่า การยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงนั้น เป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์อย่างแท้จริง
จากขันธ์สู่อุปทานขันธ์หรือความยึดมั่น เมื่อเราได้ทำความเข้าใจถึงธรรมชาติของขันธ์ห้าว่าเป็นเพียงองค์ประกอบที่รวมกันขึ้นชั่วคราว ไม่เที่ยงแท้ และมิใช่ตัวตนที่ถาวรแล้ว คำถามต่อไปที่สำคัญยิ่งกว่าคือ แล้วเหตุใดเราจึงยังคงทุกข์อยู่ คำตอบของคำถามนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวขันธ์เอง แต่กลับอยู่ที่การกระทำของจิตใจเราที่เข้าไปยึดมั่นในขันธ์เหล่านั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนว่า ขันธ์ห้าเป็นเพียงสิ่งที่เป็นกลาง และเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย แต่เมื่อใดที่จิตของเราเข้าไปผูกพัน ยึดติด ถือมั่นว่าขันธ์เหล่านั้นเป็นตัวตนหรือของตน เมื่อนั้นขันธ์ทั้งห้าก็จะกลายเป็นอุปทานขันธ์ทันที ซึ่งหมายถึง ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น และนี่เองคือบ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งปวง ลองนึกภาพตามนะครับ รูปขันธ์ก็เป็นเพียงร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ไม่ใช่ของดีหรือร้ายในตัวเอง แต่เมื่อเรายึดมั่นว่าร่างกายนี้คือตัวฉัน เมื่อใดที่ร่างกายเจ็บป่วย หรือแก่ชราลง เราก็จะเกิดความทุกข์ทันที ความสุขจากรูปขันธ์ก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว แต่เรายึดติดว่าความงามหรือความสมบูรณ์แบบนั้นต้องคงอยู่กับเราตลอดไป เมื่อมันเลือนหายไป ความทุกข์ก็จะเข้าแทนที่ ในทำนองเดียวกัน เวทนาขันธ์ก็เป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดขึ้นและดับไป แต่เมื่อเรายึดติดในสุขเวทนาว่าต้องเป็นของฉัน และพยายามหลีกหนีทุกขเวทนาอย่างสุดกำลัง เมื่อนั้นเราก็ต้องทนทุกข์อยู่ตลอดเวลา เพราะความสุขไม่มีวันคงอยู่ตลอดไป และความทุกข์ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ สังขารขันธ์ก็เป็นเพียงการปรุงแต่งของความคิด แต่เมื่อเรายึดมั่นในความคิดว่า ฉันต้องเป็นคนแบบนี้ หรือฉันต้องทำตามความปรารถนานี้ให้ได้ เมื่อความคิดไม่เป็นไปตามที่เรายึดมั่น เราก็จะเป็นทุกข์ ดังนั้นความทุกข์ในพระพุทธศาสนาจึงไม่ได้เกิดจากตัวขันธ์เอง แต่เกิดจากความยึดมั่น หรืออุปทานที่เรามีต่อขันธ์เหล่านั้นต่างหากครับ หัวใจสำคัญของการเรียนรู้หลักธรรมในข้อนี้จึงไม่ใช่การปฏิเสธการมีอยู่ของร่างกายหรือความรู้สึก แต่เป็นการทำความเข้าใจว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ใช่แก่นสาร หรือตัวตนที่แท้จริงของเรา เมื่อใดที่เราสามารถมองขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นเพียงสิ่งที่ถูกประกอบขึ้นตามเหตุปัจจัย และไม่เข้าไปยึดถือว่าเป็นของฉัน เมื่อนั้นความทุกข์ก็จะค่อยๆคลายลง และเราจะพบกับอิสรภาพที่แท้จริงของจิตใจ การทำความเข้าใจในความแตกต่าง ระหว่างขันธ์และอุปทานขันธ์จึงเป็นก้าวสำคัญที่จะนำเราไปสู่หนทางแห่งการปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์ และเป็นการเดินทางที่แท้จริงของพุทธศาสนาครับ แนวทางปฏิบัติการปล่อยวางตัวตนจากมุมมองของขันธ์ห้า เมื่อเราได้เดินทางผ่านการทำความเข้าใจในธรรมชาติของขันธ์ห้าและเห็นถึงอันตรายของการยึดมั่นในอุปาทานขันธ์แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายและสำคัญที่สุดคือ การนำความรู้นี้มาปรับใช้ในชีวิตของเรา เพื่อการปล่อยวางและนำพาตนเองออกจากบ่วงแห่งทุกข์ การปล่อยวางจากตัวตนที่เรายึดมั่น ไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธการมีอยู่ของตัวเอง หรือการเป็นคนที่ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการเป็นเจ้าของมาเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ขันธ์ทั้งห้าเป็นเพียงกระแสน้ำที่ไหลผ่านชีวิตของเรา เราไม่สามารถยึดเกาะกระแสน้ำนั้นไว้ได้ตลอดไป แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะยืนอยู่ริมฝั่ง และเฝ้าดูการไหลไปของมันอย่างเข้าใจครับ 1. ฝึกพิจารณาขันธ์ในชีวิตประจำวัน แนวทางปฏิบัติข้อแรกคือการพิจารณาขันธ์อย่างต่อเนื่องในทุกขณะจิต เมื่อใดที่เราประสบกับเหตุการณ์ใดก็ตาม ให้ลองตั้งสติและแยกแยะออกเป็นขันธ์ต่างๆ เมื่อร่างกายเจ็บป่วย แทนที่จะยึดมั่นในความเจ็บปวดว่าเป็นความเจ็บของฉัน ให้พิจารณาว่านี่เป็นเพียงการทำงานของรูปขันธ์ตามธรรมชาติ เมื่อเกิดความรู้สึกสุขหรือทุกข์ขึ้นในใจ แทนที่จะปล่อยให้ตนเองจมดิ่งไปกับมัน ให้สังเกตว่านี่เป็นเพียงเวทนาที่เกิดขึ้นและดับไป เมื่อความคิดปรุงแต่งผุดขึ้นในใจ แทนที่จะคล้อยตามไปกับมัน ให้ลองเฝ้าดูเหมือนกำลังดูหนังเรื่องหนึ่งในโรงภาพยนตร์ การฝึกเช่นนี้จะช่วยให้เราสร้างระยะห่างระหว่างตัวเรากับขันธ์ต่างๆ และทำให้เราเห็นความจริงว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา 2. น้อมนำหลักไตรลักษณ์มาพิจารณา แนวทางปฏิบัติที่ลึกซึ้งขึ้นคือ การน้อมนำหลักไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มาใช้ร่วมกับการพิจารณาขันธ์ อนิจจังคือความไม่เที่ยง ให้เรามองเห็นว่า ขันธ์ทั้งห้าล้วนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร ทุกขังคือความเป็นทุกข์ ให้เราเห็นว่าการยึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ อนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน ให้เราตระหนักว่าในขันธ์ทั้งห้านั้น ไม่มีสิ่งใดที่เป็นแก่นสารที่แท้จริง ไม่ใช่ตัวตนที่สามารถสั่งให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการได้ เมื่อเราพิจารณาเห็นความจริงเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง จิตของเราจะค่อยๆคคลายจากความยึดมั่น และความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดในขันธ์ทั้งห้าก็จะเบาบางลงไปในที่สุด การปล่อยวางตัวตน ไม่ใช่การละทิ้งชีวิต แต่เป็นการใช้ชีวิตอย่างมีสติและเข้าใจในธรรมชาติของมันอย่างถ่องแท้ มันคือการค้นพบอิสรภาพที่อยู่เหนือความสุขและความทุกข์ และเป็นการเดินทางที่นำเราไปสู่ความสงบเย็นที่แท้จริงในใจของเราเอง ขอให้ทุกท่านได้เริ่มต้นการเดินทางภายใน เพื่อทำความเข้าใจและพบกับความสุขสงบในจิตใจ ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ